สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมือกล้อง กินข้าวแลงหรือยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว พี่น้องคะกินข้าวแลงหรือยังน้อค่ะ คลิปแรกของมื้อนี้ค่ะ
คลิปแรกของมื้อนี้
จ้า
เพราะว่ามื้อนี้
มื้อนี้ปล่อยเพลงของน้องชมพู่สะเดิดแบนผัวป๋าก็งามโลดว่าซั่น
สาวน้ำยืนก็เลยหลีกทาง
ก็เลยให้เวลาเลยนะคะ ให้เวลาเลย อย่าป๋านะว่าซั่นอย่าป๋านะ
ให้เวลาเบิดมื้อบ่
เดี๋ยวงามนะ อุ้ยดีใจนำดีใจนำ
300,000 กว่าแล้วเด้สาวน้ำยืน
อันเจ้าเงาะ
หืม
เจ้าเงาะ จะแก้ส่งแลนอ้อมโดมว่าซั่นจัดการไปเลยนะ บอสโจ
โอ้
หืม
เงาะน้อยบนไว้
แมน ถ้าติด1ใน3นี่1 2 3เนี่ย
แล้วมันติดมาแรงแล้วตอนนี้
ท่วง ตอนนี้ติด3ในมาแรงแล้ว320,000แล้วตอนนี้ยอดวิว หลังบ้านน่าจะหลายกว่านี้แล้วนะคะ
ห่วย เฮาฟ้าวไปโดมสาวน้อยเป็นหยังมื้ออื่นแต่เช้า
จ้ะ จ้ะ เอา
หืม
จังใดก็ดีใจนำบอสโจค่ะ
ไป
ดีใจนำบอสโจบ่ได้นาล่าแล้วละเออบ่ได้นาล่าแล้วนะคะ
เออ ไปถ่ายคลิปเงาะน้อยแก้ผ้าและโดมโดมนี่นะ
จ้ะ บ่ได้นาล่าแล้วนะพี่น้องเอ้ยอ้าวเนาะยินดีนำเด้อกับผัวปลากะงามโลดสาวน้อยเสดิร์ดแบนแต่ว่าสิ่งที่น่าประทับใจ
อืม
นะคะน่าประทับใจแล้วก็เป็นสิ่งที่
น่าชื่นชม
น่าชื่นชมแล้วก็แบบตอนนี้2 ทุ่มกว่าๆเนี่ย
หลังจากที่เฮาหายไปเบิดมื้อมื้อนี้
กินข้าวแล้วเนี่ยเฮาอยู่บ่ได้คืออยากมาคุย
เออ เออ
อยากมาคุย อยากจะเอามาเว้า เอามาคุยกันเว้าง่ายๆซะ
เป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมแล้วก็น่าประทับใจของลูกสาวแห่งชาติแห่งปี
แม่น แม่นคือพี่น้องก็เห็นแล้วล่ะแต่เราก็อดบ่ได้ที่อยากเว้าว่าซั่นเถาะเนาะ
อืม แม่น
เราก็อยากขอเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชมอีหล่าแล้วก็
ถ่ายทอด
ประทับใจในตัวลูกสาวแห่งชาติพี่น้องคะ
เออ ถ่ายทอดเรื่องราวของความประทับใจเนาะ
ค่ะ นั่นก็มีอยู่ว่าอีหล่าน่ะ ได้ไปเบิ่ง TikTok
อา
เลื่อนเห็น TikTok คลิปหนึ่งเป็นคลิปของคุณแม่ท่านหนึ่งท่านพิการนะคะ อยู่กับลูกสาว คุณแม่หนิงนะเท่าที่ตามไปเบิ่งใน TikTok มา
แม่หนิง แม่หนิงกับน้องน้ำตาล
แม่นค่ะ
อ่า
ก็คืออยู่โดยความที่แบบค่อนข้างขัดสนลำบากห้องน้ำยังต้องไปใช้ห้องน้ำของโรงเรียนย่างไปประมาณ300เมตรกลางคืนก็ต้องไปจั่งซั้นเดะบ่มีห้องน้ำก็มีทีมงานผู้ช่วยเหลือนี่ล่ะเพิ่นไปสร้างห้องน้ำให้
อืม
ซื้อฟูกซื้อที่นอนไปให้แบบเป็นที่นอนปิกนิกอิหยังจั่งซี้
ก็มี คนใจบุญไปเฮ็ดที่พักให้แหน่แล้ว
เลย ให้ความ แม่นให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น
อา
หลายๆอย่างแล้วล่ะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้เห็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นมาพิมพ์ไว้ในใต้คลิปนะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้ส่งของไปให้เพิ่นนำจั่งซี้เนาะ
อืม
ก็บ่คิดว่ามื้อนี้จะเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องเอ้ยอีหล่าน่ะเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเดะ
กรุงเทพชลบุรีเดะ
เดี๋ยวนะไปเวิร์กพอยต์ไปถ่ายรายการไปงานต่อ
อา ใช่ ชลบุรี
แล้วจากงานตีรถกลับเลยตีรถบ่ได้กลับเลยตีรถกลับมาศรีสะเกษ
อู่ตะเภาแม่น อืม <laughs>
ตีรถกลับมาศรีสะเกษ
เออ
มาฮอดถ้าเป็นเฮาก็ต้องพักผ่อน
อืม
แม่นบ่ถ้าเป็นเฮาก็ต้องไปพักผ่อนเจ้าสิไหวบ่สิไปโน่นไปนี่แต่อีหล่าก็พักผ่อนนิดนึงบ่ได้ว่าสินอนเบิดมื้อเบิดเว็นนอนลากยาวไปอิหยังดอกอีหล่าก็
อืม
ไปซื้อสิ่งของกับแม่หน่อยกับทีมงานรถตู้ ไปซื้อสิ่งของเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ของใช้ที่จำเป็น
ในการดำรงชีวิตนั่นล่ะเนาะ
จิปาถะเลยทีเดียวแม่นคือสิ่งที่จำเป็น
เพราะว่า แม่หนิงเลาก็มีรายได้จากแค่เงิน
เงินผู้พิการ
เออ
ผู้พิการหรือเงินผู้เฒ่านี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
เดือนละบ่จักบาทเออเนาะ แม่น
ก็เลยซื้อสิ่งของเยอะแยะหลายอย่างเลย
แม่น
ขาดบ่ได้คือหยัง อีหล่ามักหยัง
ตุ๊กตา
ซั้นตั่วเนาะ
ให้น้องน้ำตาล
คนเรา แม่นคือที่แรกได้ยินพ่ออาชิตะว่า
เออ
อันที่แรกอยากเอาตุ๊กตาไปให้เดะว่าซั้นแต่ว่าสิ่งที่หลายหลายกว่าตุ๊กตานะพี่น้องก็มีสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีวิตแล้วก็ยังมีเงินอีกจำนวนหนึ่ง
อืม เพิ่นบอกพ่อโจนำเดะนี่
แม่นพอดีพ่อโจโทรมาตอนที่เพิ่นไปย่างเลาะซื้อของพอดีก็เลยพ่อโจก็ร่วมนำแต่ว่าสิ่งที่เพิ่นเว้าออกมา
เออ แม่น
เวลาคุยเวลาเว้าออกมาก็คือในนามขององค์กร
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็คือเว้าออกมาในนามขององค์กรพ่อโจนำ
อืม
ก็เราก็ใช้คำว่าในองค์กรนำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็ร่วมกับเพิ่นเงินก็บ่แม่นเงินไผดอกพี่น้องก็เงินพ่อๆแม่ๆเงินทิปหน้าเวทีแม่นแม่หน่อยก็ว่าเงินหน้าเวทีเด้อเงินทิปจั่งซี้นั่นล่ะพี่น้องค่ะก็นี่ล่ะเป็นหลายๆเหตุผลเนาะหลายๆคนบอกว่าข้อยคืออยากโอนเงินให้อีหล่าแท้
เงิน FC อา อืม อืม
ข้อยคืออยากให้มาลัยอีหล่าแท้
ฮักโดยบ่มีเหตุผลให้โดยบ่มีเหตุผล
นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นไงพี่น้องคะเราเห็นความมีน้ำใจของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
เรื่อยๆ
เราเห็นความมีเมตตาของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไงเราก็เลยแบบให้แบบบ่มีเหตุผล
อืม
แบบลางเทื่อเอามื้อนั้นเราไปตลาดน่ะ
อา
ไปตลาดกับอีหล่ามื้อเพิ่นรับโล่ของมราชภัฏ
มื้อไปซื้อหอยแครงนั่นล่ะเออ
แม่น ขอเงินแม่หน่อย
ไป
แล้วเป็นอิหยังที่
<chuckles>
บ่ถือเงินพี่น้อง คือได้มาเท่าใดนี่คือสิบ่ได้อันนี้
ขอเงินไปให้ เขาเจ้า
จะใช้คือขอแม่เดะ
เออ
แบบตาฮักตาฮักพี่น้องคือจะใช้เงินนี่ขอแม่ ไอ้เฮาก็นึกว่าแต่อีหล่าจะซื้อหยัง ที่ไหนได้เพิ่นก็เอาไปให้ หยิบยื่นให้ผู้เพิ่นอยู่ในตลาดที่เพิ่น
ขอเงินขอทานนั่นล่ะเนาะ เอาเว้าตามตรง
ก็อาจจะเป็น ลางเทื่อก็อาจจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่
แม่น
ลางเทื่อก็อาจจะเป็นคนพิการ ที่เฮาเห็นน่ะ
เห็นบ่ได้เด้ เห็นแนวนี้น่ะเพิ่นน่ะ
เรื่อยๆ บ่แม่นแค่ผู้เฒ่าผู้แก่ บ่แม่นแค่ผู้พิการ สิงสาราสัตว์ เห็นแมว
<chuckles>
เห็นหมา
แมว
ซื้อลูกชิ้นให้ พี่น้อง
เออ
คือคนหยังคือเป็นคนแบบมักทำบุญ
<chuckles>
เป็นคนมีเมตตามักทำบุญ นี่แหละเนาะพี่น้องเพิ่นว่า
ก็
ยิ่งให้ยิ่งได้ แม่นบ่
แล้วเงินน่ะแล้วเงินน่ะก็คือ
ก็ส่งผลคะ เงินของ
เงิน FC เงินพี่น้อง
เงินพ่อ ๆ แม่ๆ FC ที่โอนให้
เออ
แล้วบัดตานี้เฮาเห็นจั่งซี้ เห็นอีหล่าฮ้องเพลงก็อยากทิปแล้วพี่น้องเอ๋ย
เออ
เพราะว่าเฮาก็เห็นลูกเฮาไปเฮ็ดในสิ่งดีๆ เนาะ เห็นแล้วก็ชื่นชม
เฮาก็พลอยได้บุญไปนำเด้
นี่เด้ ผู้เพิ่นคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปอีหล่าเนี่ย อีหล่าเว้าจั่งซี้เด้อพี่น้องเอ๋ย เห็นโพสต์อยู่ใน บ่แม่นคลิป อยู่ในโพสต์ เพิ่นโพสต์นะคะพี่น้อง เพิ่นโพสต์เฟซบุ๊กประมาณจัก
ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าๆ แล้วล่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าสาวน้ำยืนก็กินข้าวอยู่ ก็มาเบิ่งทีหลังว่า ปะ กินข้าวแล้วไปหาอัดคลิปจักคลิปเถาะ มื้อนี้มิดจีรีอยู่ว่าซั่นนะคะ ก็เลยพอดีมาเบิ่งคลิปพ่อเอกเนาะ ก็เห็นพอดีนี่อีหล่าโพสต์ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เนี่ย อีหล่าโพสต์ว่า อย่าเพิ่งสิ้นหวัง มันยังมีทางแก้ อย่าเพิ่งท้อแท้ ถ้ายังไปไม่สุดทาง หล่ากับพ่อกับแม่ และกับทีมงานรถตู้พ่อโจ มาร่วมซอยแม่ทางภูเงินละเด้อจ้า ขอให้แม่ร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า มันอาจจะบ่มากมาย แต่หล่ากับทางทีมงานรถตู้ ให้แม่ด้วยใจเด้อจ้า ว่าซั่นนะคะ ก็ถ่ายรูปตอนที่เพิ่นมอบสิ่งของนี่ล่ะ ให้แม่กับน้องน้ำตาล ให้แม่หนิง
กับน้องน้ำตาลเนาะ
จ้า ก็มีแม่น้อยถ่ายนำ แล้วก็รูปอีหล่านะคะ
อยู่บ้านนา
สาธุเด้อค่ะ อนุโมทนาบุญนำเนาะ
แล้วบ้านที่แม่หนิงอยู่เนี่ย
จ้า
เดือนธันวาคมนี่ เพิ่นมาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้แล้วเด้
เอ้ย พี่น้องเอ้ย อีหยังก็คือพอเหมาะพอเจาะแท้ละพี่น้องค่ะ บัดตานี้ก็มาเห็นคลิปติ๊กต็อก แล้วก็เป็นคลิปที่เป็นบ้านจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้แล้ว เฮาก็สิได้เห็นในอนาคตข้างหน้าเนาะ
แม่น
ว่าชีวิตความเป็นอยู่แม่หนิงกับน้องน้ำตาลจะเป็นจั่งใดแน่ ถ้ามีโอกาสเฮาก็จะแวะไปเยี่ยม อาจจะเป็นมื้อนั้นละเนาะ หรืออาจจะได้ก่อนหน้านั้น ก็จั่งว่ากัน
มื้อนี้นะ
แต่ว่า คะ
มื้อนี้ทีมงานรถตู้ไปแบบบ่ได้บอกผู้ใดเด้สาวน้ำยืน
แม่น เพิ่นก็ไป
เพิ่นไปเพิ่นก็ไปถามหา
ส่วนโต
ไปถามหาอยู่ฮ้านค้า พอดี เอื้อยอยู่ร้านค้าน่ะ
ก็ FC
FC ก็เลยอาสาพาไปบ้าน
ก็อาสาพาไป
บ้านแม่หนิงเลย
จ้ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีทีมงานท่านอื่นๆเพิ่นให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะเนี่ยเฮ็ดที่อยู่ที่เซาเฮ็ดห้องน้ำให้จากที่แต่กี้แต่ก่อนต้องย่างไปประมาณ300เมตรเนี่ยก็มีห้องน้ำให้มีที่นอน มีหลายสิ่งหลายอย่างก็เอ้าอนุโมทนาบุญนำพี่น้องคะ
แล้ว อีกหนึ่งความประทับใจเด้อสาวน้ำยืนมื้อนี้
จ้ะ
เห็น
ว่าค่ะ
เพิ่นบอกว่าไปโดยบ่ได้บอกผู้ใดเลย
จ้ะ
แต่ว่าตอนท้ายๆคลิปน่ะเนาะ
จ้ะ
ชาวบ้านเพิ่นก็ฮู้ <laughs> จักลูกเด็กเล็กแดง
มาเต็มเลย มาถ่ายรูปนำเต็มเลยนะจ้ะ
<laughs> มาแต่ไสกัน
มื้อไปแสดงแฮ่งสิคักกว่านี้
เอ้ยแต่แม่นคัก
มื้อไปแสดงเนี่ยบ้านหยังก็บ้านเพิ่นนี่บ้านนาติบ่
บ้านนาภูเงิน
นี่เนี่ย มื้อไปแสดงนี่ต้องได้เห็นหมอลำไปนอนบ้านเพิ่นคักๆนี่ๆๆเดินเนี่ยต้อ
เออ <laughs> เดินนี่วะ
งมีหมอลำ
<laughs>
ไปพักนี่คักๆ
บ้านนาภูเงินกันทรลักษ์บ้านหมู่สาวน้ำยืน
จ้ะจ้ะ
เออ
แม่นบ่เหรอ
แม่นบ้านผู้ใด
บ้า นออดบ่แม่นบ่ที
เออบ้านออดปลูกบักสีดาห่ลายๆนั่นเนาะ
ปลูกสีดาหลายๆนั่นแม่นบ่แม่นบ้านนาบ่จำบ่ได้ว่าบ้านออดบ้านหยังจ้ะก็คือเห็นแบบนี้ก็ปลื้มเนาะชื่นชมอีหล่าแล้วก็ขอให้รักษาคุณงามความดีแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะก็ขอให้แม่หนิงกับน้องน้ำตาลมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆนำนะคะผู้ใดจะช่วยเหลือเพิ่นก็มีช่องทางหลายอย่างอยู่นะคะที่เพิ่นบอกไว้แล้วก็อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะและพ่อๆแม่ๆ FC สุขุสุคนนี่ล่ะเนาะก็ได้ถือว่า
ได้บุญไปนำได้ทำบุญไปนำ
เป็น จ้ะให้อีหล่าเป็นสะพานบุญให้
แม่นบุญใดที่อีหล่าทีมงานรถตู้แม่หน่อยพ่อเอกพ่อโจ
นะคะ จ้ะ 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 ค่ะ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดเนาะ
จ้ะ
ขอให้ส่งไปฮอด FC ทุกๆคนที่ฮักอีหล่านะครับ
สาธุค่ะสาธุอนุโมทนาบุญนำพี่น้องดีใจปลื้มใจค่ะอยากเว้าถึงลูกสาวแห่งชาติเฮาซั่นตัวเนาะจั่งสินอนหลับเด้พี่น้องถ้าบ่เว้ามันสินอนบ่หลับนะคะค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคลิปวิดีโอนะคะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกสาว สวัสดีครับ